ตอนนี้มันรู้แล้ว
เออ
ยิงมึงตายแน่
กี้มีคนยิงกูอยู่อ่ะ ไอ้ใครยิงกูอ่ะ
เอ้ย รถถัง วางให้ดี
ใครเขายิงกูวะ ยิงกูให้ตายเถอะอีสัตว์ ถ้าจะยิงกูเหลือแค่เนี้ยยิงกูให้ตายเถอะไอ้เหี้ย
มาข้างหลังแล้วหลังรถถัง
ถังเหี้ยเนี่ยโอ้โห
กูไอ้สัส
เอาเหรอ โอ้โห
รถถังมึงโดนแน่มึงเอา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 มึง โดนแน่เอามึงกระโดดเหรอ อ่าอ่าเอาเอาหา
ไอ้ชิบเป็นเหี้ยเลยวิ่งออกไม่ออกนะไอ้สัตว์ กูรอดก็ปาฏิหาริย์แล้วกูบอกเลยไอ้เหี้ย เดินทางสายกลางกูแล้วไอ้สัตว์ ไม่ยิงกูให้ตายด้วยนะโคตรทรมาน เออตายเหอะ อย่าให้กูไปถึงนะไอ้สัตว์ได้ยาเมื่อไหร่นะกูบอกเลยกูบังเกิดแน่งานเนี้ย ดูนะมันเหลือให้ผมไหมวะวิ่งก็วิ่งไม่ได้ อีเหี้ยของอะไรบวกเลือดก็ไม่มีเลย เออ
เหี้ยที่เดิมเลย ออกมาที่เดิมเลย
ยังทรมานกูอีก
ไหน เอ้ย
จะให้กูโดนหมอกตายจริงหรือ ชิ้นนี้ก็ไม่มียา อ้าว ชิไม่ฆ่ากูให้ตายตายไปซะวะ เสือกทะลึ่งไปยิงเขาอีกนะไอ้ชิ้นนั้นเสือกอ่อนแอตายอีก
ไอ้เหี้ยมันเกิดที่เดิมเลยวะ ทำไมดิ
<sighs> ไอ้เหี้ยบทชีวิตชัดๆ
ไปแล้ว
โคตรเหมือนละครอ่ะไอ้เหี้ย กูเจอยาปุ๊บกูตายมึงเชื่อไหม เฮ้ยไอ้เหี้ยวิ่งได้แล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ย เอส พี ดี ยิงกูล่วงเลยไอ้สัส
ส้นตีนกินได้กินหมดไอ้สัตว์ไม่รู้อะไรเพิ่มเลือดมั่ง เหมือนจะพระเจ้าให้กูมาล้างแค้น
อาหาร
มีส้นตีนเลยเพิ่มเลือดได้บ้างเนี่ยพระเจ้าเชี่ย วิ่งหนีหมอกหมอกยังไม่มาก็พอมีเวลาอยู่หายาอยู่ตอนนี้ เพิ่มเลือดเด้งหน่อยวะ โคตรเหี้ยเรามาหาแดกขนมไม่สัตว์ พระเจ้าโคตรขี้แกล้งเอ้ยขอบคุณพระเจ้าอี เหมือนบังเกิดอีกครั้งอีสัตว์ เหมือนกูได้จุติเมื่อกี้ เคหมอกยังไม่มาตอนนี้พอมีเวลาวิ่งอีกหน่อย ไอสัตว์หนังอินเดียชัดๆไอ้เหี้ยไม่ใช่ตกตกมาเลือดตกอีกไอ้เหี้ย หน้าซีดอีก โอ้โหหนังอินเดีย โหยคนในสตรีนี่ลุ้นอะไรก็ไม่รู้ คุณจะบอกไอ้ตายตายเหอะตายเหอะ ฆ่าไก่ฆ่าง่ายฆ่ากลัวฆ่ายากนี่ เดี๋ยวหมอกจะบีบมึงตายสัตว์ฆ่ายากนะ
อืม
ผมไปทันปะ market เผื่อมัน drop เผื่อมัน drop ของที่มียาอีก
อู้ โคตรเฟี้ยวเลยพี่
เกมกูกลับมาแล้วไอ้เกม กลับมาวิ่งได้อีกครั้ง หมดโควต้าแล้วเรา เชี่ยหมดโควต้าวะเอาไงดีวะ ไอ้ดงไอ้ดับไอ้สัตว์ไม่มาช่วยกูหน่อยเหรอ มันกลับไปศพไอ้นั่นนี่เผื่อมียาอยู่ เหลือสิบเอ็ดคนครับตอนนี้
มึงตายแล้วเหรอ
ยังอ่ะ ไอ้เชี่ยโคตรโคตรหนังอินเดีย คือมึงไม่ให้อะไรกูเลยอ่ะ
อืม
เพิ่มเลือดไหมวะ คืออะไรอ่ะ
อีกแล้ว
ไอ้สัตว์ถ้ากูได้ที่หนึ่งนี่ก็หนังอินเดียขวายกันนะ ขอไปอีกทีฮะเผื่อเจอยา
ยังอ่ะ
ตอนนี้ก็ยังทันอยู่ เจ้าช่วยกูเหอะขอเลือดเต็มหนึ่งเดียวพอโอเคครับพระเจ้า ขออาหารขอยา อ๋อซอมบี้จะไม่ได้กิน พระเจ้าขอแค่เลือดเต็ม
โอ้ยเหอะ ไอ้เหี้ยไม่เอาเหี้ยให้กูเลย
ได้อีกหน่อยว่าพระเจ้า เจ้าเลือดกูจะเต็มแล้วพระเจ้า
อ่ะ
เย้ได้ปะเนี่ยแดกไม่หมดแล้วตอนนี้ โอเค โอเคขอบคุณนะพระเจ้า แค่นี้ก็พอใจ ใครจะทำหน้าที่ของข้าให้ดีที่สุด ที่หนึ่งได้กี่ล้านไม่ถึงล้านครับ ประมาณเก้าแสน แปดแสน เก้าแสนประมาณเนี้ย ขอดูอีกทีแล้วกันพระเจ้า อย่าเพิ่งมองปีนะพระเจ้าเอ๋ย โอเคไม่มาละ แค่นี้ก็ได้วะ โอ้โห โอเค เตือนกูแล้วสินะ ตรงนี้ ในบ้านยาดรอปเยอะ อ๋อ ผม ผมเก็บมาแล้วอ่ะ ผมต้องเดินอ่ะ
โอ้ย
ตอนนี้ต้องไปให้ไวนะ ตอนนี้มันบีบเข้ามาแล้ว
กูเกลียดมึง
ถ้าเจอยาสักอันนี่โคตรจะหนังอินเดียเลยนะ
กะโหลก เกลียดมึง เกลียดที่แบบว่าเกิดนอกเมืองแล้วต้องมาหาปืน
กลางบ้านไปไม่ทันครับเมื่อกี้ ไปได้มาแล้วยาขวดหนึ่ง
ยังไม่ตายเหรอ
ยังเลย <laughs>
ตายไปสองแล้ว
อะไรอมึงเหรอ
รีบไง
อ๋อเออ
กูชอบไปเกิดไกลๆอ่ะแล้วกูไม่ชอบ รอกูวิ่งแม่งไปหามั่ว กูเลย มีดฟันแม่งเลย เริ่มได้ทั้งคืนนะเริ่มใหม่อ่ะ อ้าว
คนหนึ่งอะเมื่อกี้ข้างล่างเห็นปะน่ะ
โอ้โหระเบิด เออมันจะแรงไปไหนเนี่ย
มา ตอนนี้เหลือแปดคนในเกม รอดมาถึงตรงนี้ได้ไง เรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่ จะโดนหมอกบีบ แล้วมีคนอยู่ข้างหน้า
แล้วบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้ว บอกแล้ว บอกแล้ว เนี่ย
ถึงจุดนี้ได้อย่างไรจุดที่ มองขึ้นมาหนึ่งบนหนึ่งทีมองบนหนึ่งทีสวยงามมองกลับไป
อุ้ยเชี่ย กูชอบของที่ ตอนเริ่มเกมที่มันให้มามันดีว่ะ ปืนเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้สัตว์
สองคนครับ
เหลือกี่คนแล้วน่ะ
เหลือหกคน
มี
เหลือห้าคน เฮ้ยโอ้ย เอวีดีป่าวะ เหลือสี่คน เห็นแล้วสองคน
ที่อะไรวะ
เกม
ฮะ
ที่หนึ่งว่ะ
อืมเอ้าไอ้เหี้ยว่าไง
ที่หนึ่งว่ะ
ที่หนึ่งแล้วเหรอ
เออ
ทำไมอ่ะมันไปยิงกันเอง
อืม กูยิงได้ตัวสุดท้าย ไอ้เหี้ยคนงง
ที่หนึ่งไหม
<laughs> ที่หนึ่งดิ ไอ้เหี้ยโคตรหนังอินเดีย ไอ้สัตว์เดี๋ยวกูจะลงให้ดูไฮไลท์อันเนี้ยไอ้สัตว์